ในหลวงรัชกาลที่ 10 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพน้องเบนซ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 17 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานน้ำหลวงอาบศพแก่นายขุมทองเปรมมณีหรือน้องเบนซ์นักเรียนชั้นหมู่ 6 โรงเรียนราชวินิต มัธยมที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ถังดับเพลิงระเบิดขณะสาธิตการซ้อมดับเพลิงโดยมีนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีและเวลา 18 นาฬิกา พลอากาศตรีธีระเชียงทองรองเลขาธิการสำนักพระราชวังเป็นผู้แทนพระองค์ในการอัญเชิญพวงมาลาหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์วางหน้าหีบศพจากนั้นเป็นการประกอบพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพเป็นคืนแรก โดยจะมีการประกอบพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมเป็นเวลา 3 คืนตั้งแต่ 24-26 มิถุนายน ก่อนวันที่ 27 มิถุนายนจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดชัชชาติซึ่งเป็นประธานพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพน้องเบนเหยื่อถังดับเพลิงระเบิด เผยขอบคุณญาติที่เข้าใจเพราะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็รู้สึกแย่กันหมด หลังจากนี้ต้องทบทวนการจัดอบรมทั้งกระบวนการไม่ใช่แค่อุปกรณ์โดยเฉพาะกระบวนการฝึกว่าใครเหมาะสมกับจุดไหนไม่ใช่ทุกคนที่จำเป็นต้องฝึกการเผชิญเหตุ